สวัสดีครับ ช่องเกษตรพาม่วนครับผม เจ้าของสวนไผ่โอรักครับผม มื้อนี้สิมาสาธิตการตอนกิ่งไผ่นะครับ การตอนกิ่งไผ่ครับผม นี่ครับอุปกรณ์ที่เตรียมมา หนึ่ง ต่อตอน สอง เชือกฟาง สาม มีดคัตเตอร์ สี่ นี่ครับ เลื่อย เลื่อยสำหรับเลื่อยกิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ต้นไผ่กิ่งไผ่เฮาสิตอนครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เฮาแกะกาบมันออกนะครับ แกะกาบมันออกนะครับเด้อ แกะกาบมันออก นี่ครับ เพราะว่าเฮาได้ตัดแต่งกิ่งไว้แล้วนี่ แกะกาบมันออกปั๊บบาดนี้ เฮาสิเลื่อยครับ เลื่อย เลื่อยบน แล้วก็เลื่อยล่าง ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ครับผมนี่ เลื่อยเกือบขาดอะ เลื่อยบนเลื่อยล่างประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ เพื่อหยัง เพื่อเวลาเฮาตอนแล้วมันออกฮากมาปุ๊บนี่ เฮาสิได้หักออกง่ายๆเลยนะครับ เฮาสิได้หักออกเลย คันสมมุติว่าเฮาบ่เลื่อยไว้ เวลามันเป็นฮากแล้ว เฮามาเลื่อยทีหลัง มาตัดทีหลังนี่ ฮากอยู่ในถุงต่อตอนนี่มันสิแตกครับ นี่ครับ ตอนแบบผมก็ง่ายๆ เอาต่อตอนมา เก็บฟางมามัดนะครับ ฟางมามัด ให้มันโผล่สูงจักหน่อย เนี่ยครับ ถุงแปะๆจังซี้ นี่ก็มีขุยบักพร้าว มีกะปิ มีเอ็มร้อย ใส่น้ำยาเร่งรากตามยูทูบเพิ่นละ ผมก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นละ เนี่ยครับ มาตาปาดเป่านี่ครับ เอามาใส่นี้นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆนี่ ห่อไว้จังซี่ เนี่ยครับ ห่อไว้จังซี่ ปึ๊บ นี่ครับ พันรอบหนึ่ง นี่พันรอบสอง นี่ครับผม ซ้ำนี่ครับ เนี่ย ส่วนที่เหลือมานี่มามัดครับผม